ครัวลุงจ่าครับ ครับนี่ก็คือ ตลาดโต้รุ่ง ตลาดโต้รุ่งของหัวหินนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเดินเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวหัวหินนะครับใน street เขาเรียกอะไรตลาดโต้รุ่ง
night market ตลาดโต้ รุ่ง
night market ขอแนะนำร้านครัวลุงจ่านะครับ ครัวลุงจ่าที่เราไปเห็นว่า มีอาหารหลากหลายนะครับที่สำคัญเป็น
โต้รุ่งบน
นักท่องเที่ยวไทยทั้งนั้นเลย นักท่องเที่ยวไทยครับ ที่สำคัญก็คือ ซีฟู้ดเป็นอาหารที่ราคาไม่แรงเท่าไหร่
ขายถูก
นะ ราคาไม่แรง
เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยไหม
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะ เห็นว่าซีฟู้ดเนี่ยจะราคาจะแรงแต่ว่าถ้าคนไทยเข้านี่แสดงว่าโอเคเลย อ่ะหนูหยิบเมนูหน่อยนี่ อ่ะเรามาดูเมนูกันหน่อยนะครับ เนี่ยหอยเชลล์เผาทรงเครื่อง150 บาทนี่นะฮะเผากระเทียมก็150 บาท ถ้าเป็น <coughs> ถ้าร้านอาหารอิตาเลียนก็ต้องมามี
350
200นะนี่นะประมาณนะ
ในประธานไหม
กุ้งมังกรตามราคากุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม300หอยนางรม 100ปูม้านึ่ง
ก็ไม่แพง
half กิโล350นะครับกุ้งแม่น้ำเผา ปูผัดผงกะหรี่น่าสนใจนะ
ชอบจริงนะกะหรี่เนี่ย
สั่งหน่อยดิ
ชอบผงกะหรี่เหรอ
ใช่
ชอบผงกะหรี่ผงกะหรี่โอเค
ชอบปูผงผัดผงกะหรี่ ฮะ
หยอกหยอก
ผัดชา พี่สั่งให้หน่อยดิ สั่งให้หน่อยปูผัดผงกะหรี่ ทะเลผัดชาปลาหมึกย่างก็250ครับ กุ้งต้มยำน้ำใส150 บาทครับไม่แรงนะ ปลาผัดเปรี้ยวหวาน350ราคาไม่แรงนะครับไม่แรงไม่แรง เกี๊ยวจันเสกสั่ง
สั่งเพิ่ม
ตุ้มกุ้งต้มยำ น้ำข้น150 บาท200ไม่แรงครับไม่แรง
ผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่สั่งเพิ่ม
เอาปูเป็นตัวแล้วเนื้อปูหรือปูนิ่ม
ไอเนี่ยอาจารย์ละ200เลยครับเนี่ย
แบบไหนอะแบบไหนบอก
ที่เขียนเนี่ย เนี่ย
อ๋อได้ครับปูตัวครับ
เนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับนะครับ
ไอ้นี่
no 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 เนี่ยฮะอย่างเงี้ย
กำลังโปรโมทให้อยู่เนี่ย
โอเคครับ
<laughs> เป็นไงนี่ครับอันนี้ หอยแมงภู่ผัดชาตัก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 
เอาตักแล้วมันจะหมุนเวียน
อันนี้100ฮะพี่หอยแมงภู่
จ้ะ
นี่100ฮะหอยแมงภู่ผัดชา100
ไม่แพงหรอก
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
นะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
เจ๊เขียวเจ๊เขียวน่าจะ200
โอ้อร่อย หอยแมงภู่ผัดฉาอร่อยมาก
แกงใส่
เป็นไงท่าอาจารย์เสก สุดยอดนะ เข้าเนื้อมากเข้าเนื้อ อ่ะหนูช้าลูกไม่ได้ละช้าละช้า
เธออ่านเธอ อ่านเธอไม่ต้องห่วงพี่กิน
ทะเลผัดฉาฮะ ผัดคลุกข้าวก็อร่อยนะ คลุกข้าวนิดๆ ปูผัดผงกะหรี่จานนี้200ครับไม่แรงนะไม่แรง
หอมใหญ่ เขาต้องใส่อยู่แล้ว
โอ้โห รสชาติเยี่ยมมากปูผัดผงกะหรี่ ชิมแต่หอมใหญ่ก่อนแล้วกันเนื้อปูก็ปนๆฮะ
มันแทะไม่ได้อะ
มันแค่ลำบาก อร่อยฮะรสชาติดีมากจานละ200ฮะจานละ200
นั่งแรงนะเดี๋ยวเห็นรูป
อันนี้ กุ้งผัดเปรี้ยวหวานครับกุ้งผัดเปรี้ยวหวานอ่ะชิมหน่อย
เว้นถ้วยไว้เว้นถ้วยไป
ขอสักตัวหนึ่ง
เดี๋ยวต้มยำจะตามไป
หนูส่ง
เปรี้ยวหวาน อร่อยมาก
หนูส่งให้ทางนู้นลูกอ่ะ พี่ให้พี่กิ๊ก
อร่อยมาก
อ่ะหนูอ่ะของหนู
มีแครอทมีสับปะรดมะเขือเทศ
อย่างนั้นลูก
อาชิมอันนี้เมนูหอจันเสกกุ้งน้ำข้น
หนู
โหอร่อยมาก นะ
เอาอีกแล้ว
หมึกนึ่งมะนาวนี่คนสั่งฮะเท่าไหร่นะจ๊ะพี่ จ้ะ150ราคาไม่แรงนะฮะ ครัวลุงจ่านี่ราคาไม่แรงเลย ดูในช่อง ใน Google Maps ที่ผมใส่ไว้ใน YouTube ข้างล่างนี่นะฮะ เดินในตลาดโต้รุ่ง ขึ้นมาตลาดโต้รุ่งเหนือไม่ไกล
โต๊ะลุงบน
ตลาดโต้รุ่งบน เดินมาครับไม่ไกล
ซ้ายมือ
สบายๆราคาไม่แรงครับ เยี่ยมใครยังไม่ได้ชิมเลยดูบอก
ต้องการผมไหมพี่
ฮะขออภัย โหอร่อยมาก
หัว
ดูดิฮะ150 บาท เพื่อนๆนะฮะทานทั้งหมด8คนนะครับ8คน สนนราคาทั้งหมดก็ เซสัก1,500 บาท
เราด้วยอ่ะ
รว
คน200เอง
บรันดีไทย
คน200
มวิสกี้ของผมด้วยนะฮะเนี่ย 1,500 บาทครับก็ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ครัวอะไร
ครัวลุงจ่า
ลุงจ่า
ครัวลุงจ่าครัวลุงจ่าแนะนำเลยครับตลาดโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่ง บน
บน หัวหิน
หัวหิน
แนะนำเลยครับแนะนำเลย ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมพิเศษและดู Google Maps นะครับจากใต้คลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ